กราบพระรัตนตรัยก่อนนะคะพระอาจารย์ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์พร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ พุทโธเมนาโถ กราบ ธัมโมเมนาโถ กราบ สังโฆเมนาโถ นิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะ
นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพนบนอบต่อพ่อแม่ครูปัจจาอาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่ง ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญ ความสว่างไสวแห่งพระสัทธรรมคำสอนจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทุกทุกท่าน หัวข้อในการแบ่งปันคืนนี้ก็ใช้ว่ารู้เฉยๆ เพราะว่าหลายท่านยังยังไม่เข้าใจ คุยกับโยคีเนี่ยเมื่อกี้ สามท่าน สองท่านเนี่ยพอเข้าใจอีกท่านหนึ่ง ก็จะเข้าใจนะแต่ว่า ก็มีแต่ โยมเข้าใจนะที่อาจารย์บอกว่ารู้เฉยๆเนี่ย แต่ แต่ แต่โยมเนี่ย คือนั่งปกติไม่ได้ เพราะฉะนั้นโยมก็ต้องดูให้ละเอียดกำหนดให้ละเอียด ทีนี้อาตมาก็พยายามอธิบายให้เข้าใจว่า คำว่ารู้เฉยๆเนี่ย ก็คือความไม่มีตัวตนในการรู้ ก็ถามว่า ในการเป็นอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เราจะใช้วิธี ที่ที่โยมว่าเนี่ย นานเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เราจะอยู่กับการนั่งที่ว่ากำหนดอย่างเนี้ย นานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบแล้วเนี่ย การเป็นอยู่โดยปกติ ก็คือเป็นอยู่โดยธรรมดา ธรรมดาก็คือรู้เฉยๆเนี่ย มันมาก มากกว่า แต่ว่า สมมติว่าเราจะนั่งก็สมมติว่านั่งสักชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนี้ แล้วการที่นั่งเนี่ยก็โดย คนทั่วไปก็นั่งได้ แต่ว่าคน ที่เรียกว่าเจ็บป่วยไว้เนี่ย เจ็บป่วยมาเนี่ย ก็นั่งแบบ คนทั่วไปไม่ได้ เพราะนั้นเขาพยายามที่จะกำหนด ทีนี้อาตมาถามว่าตอนแรกที่กำหนดน่ะ ใครกำหนดหรือมีเราในการกำหนดไหม เขาบอกว่า มี มีสิอาจารย์ ไม่มีได้ไง มี เออ และต่อมาแล้ว เมื่อเข้าที่เข้าทางแล้ว มันเดินเครื่องแล้วเนี่ย มีเราไหม เขาบอกไม่มี แล้วขนาดสมมตินั่งหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง ระหว่างที่รู้สึกว่ามีเรากับไม่มีเราที่มันเดินเครื่องโดยธรรมชาติ กำหนดไปเองโดยธรรมชาติเป็นเองธรรมชาติ อันไหนมากกว่า ก็เขาบอกว่า ก็พอเข้าที่เข้าทางมันก็เดินเครื่องของเขาเอง มันไม่มีเรา เออ สรุปว่ามันมีเราตอนไหนอะ ตอนที่คิดเอา เพราะนั้นคนเรามัน มันคือคิด คิดเอา คิดเอาว่ามีเรา ทั้งทั้งที่มันไม่มี คือความจริงมันไม่มี แต่ก็พยายามคิด คิดกลัวว่ากิเลสมันจะไม่ได้ช่อง ก็คิดว่ากิเลสมัน มันไม่มีที่ทำงาน เดี๋ยวมันจะ พอเหี่ยวหรือแห้งตายไปก็ ก็หล่อเลี้ยงไว้บ้างประมาณนั้น แต่ว่า ผลสรุปว่าในหนึ่ง วันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย การเป็นเรามัน มันมีนิดหน่อยเอง มันมีไม่มาก ซึ่งความเป็นจริงก็คือตามปกติ ของชีวิตมันไม่ได้มีความรู้สึกเป็นเรา ก็คือเป็นอยู่โดยธรรมชาติ ถ้าเราสังเกตได้อย่างนี้ เราก็จะเข้าใจ เข้าใจกลไกของธรรมชาติ ว่าแท้จริงอ่ะ มันมีขึ้นเพราะว่าคิดขึ้นมา มันมีขึ้นเพราะรู้สึกว่ามีเรา มีเราตามความเคยชินที่ ที่ถูกบ่มเพาะถูก เป็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยประมาณนั้น แต่ว่า มันมีแค่ ส่วนนิดหน่อย เท่านั้นเอง เพราะนั้นส่วนใหญ่มันไม่ได้มี มันไม่ได้มี มัน มัน มันไม่ได้รู้สึก ว่ามีเรา เพราะนั้นแค่กลับมารู้เห็น ตามความเป็นจริงเนี่ย มันก็ค่อยๆสลาย สลายความรู้สึกว่ามีเราเนี่ย ให้ ให้หมดสิ้นไป เมื่อหมดสิ้นไป ทั้งคืนทั้งวันก็กลายเป็นว่ามันไม่มีเรามีแค่รู้ รู้ ห้ามได้ไหมไม่ให้รู้ เมื่อมีตา มีตา มีสิ่งที่เห็น แล้วก็มีวิญญาณ มาทำหน้าที่ในการรับรู้ การรู้ก็เกิดขึ้น เพราะนั้นการรู้ที่เกิดขึ้น ก็โดยธรรมชาติ ของ เหตุปัจจัย เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิด มี หู หูตรงนี้ก็คือจักไอโสตะ เมื่อกี้ตาก็คือจักขุ จักขุประสาท เพราะนั้น <coughs> มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่ดวงตานี้ แต่มันเป็นประสาทการรับรู้เนี่ย มันมีธรรมชาติอันหนึ่ง ซึ่งในอภิธรรมเขาก็กล่าวชัด ว่าเป็นธรรมชาติมีลักษณะอย่างไร ซึ่งมีอยู่ในตาเนี่ย ซึ่งสามารถเห็นได้ ไอ้สามารถรับ รับการ เรียกว่ารับสัมพันธ์กับ กับรูปารมณ์ได้ แต่ว่าผู้เห็นจริงๆก็คือวิญญาณ เพราะนั้น วิญญาณ ก็คือผู้เห็น <coughs> ทางตา ทางหูก็เป็น เป็นผู้ที่เรียกว่า ได้ยิน แต่ว่าคำว่าผู้เนี่ยเราก็สมมุติ แต่แค่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติรู้แจ้ง ถ้าแปล แปลตามความเป็นจริงของของภาษา จักขุวิญญาณ ก็คือธรรมชาติรู้แจ้งทางตา นี่คือคือแปลให้ตรงกับความเป็นจริง แล้วก็เป็นทำ เป็นสภาวะอยู่เช่นนั้น ได้ยินก็คือรู้แจ้งทางหูก็คือโสตะ วิญญาณ ธรรมชาติที่รู้แจ้งทาง หู เพราะนั้นจะรู้แจ้งทางไหนอะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็น วิญญาณที่ทำหน้าที่ในการรับรู้ และวิญญาณที่ทำหน้าที่รับรู้เนี่ย เขา ยั่งยืน หรือทรงอยู่อย่างนั้น ไม่ไม่แตกสลาย ไม่เกิดไม่ดับเป็นไปได้ไหม ก็ความจริงก็เป็นไปไม่ได้ คือได้ยินเสร็จ ก็พอเห็นก็ วิญญาณ ที่เกิดทางตาก็ทำหน้าที่ เพราะนั้นวิญญาณที่เกิด เกิดใหม่เนี่ย ก็เพราะวิญญาณ ที่ ทำหน้าที่ทางหูอยู่แตกสลายหมดสิ้นไป วิญญาณตัวใหม่ก็เกิดขึ้น ทำงาน เพราะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ถามว่าวิญญาณมีความยั่งยืน หรือเป็นอัตตาอยู่ ตามที่เราเข้าใจ ไหม ก็ไม่ใช่ เพราะถ้าตามรู้ตามเห็นความเป็นจริงเช่นนี้ก็จะเห็นว่าชั่วคราว ชั่วคราวก็คือได้ยินก็ชั่วคราว เห็นก็ชั่วคราว ได้กลิ่นก็ชั่วคราว รู้รสก็ชั่วคราว รู้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ชั่วคราว รู้ใจ รู้นึกคิดก็ชั่วคราว มันชั่วคราวก็คือไม่ยาว แล้วก็ที่รู้เสร็จก็จบ รู้เสร็จก็จบ รู้เสร็จก็จบ เพราะนั้นการรู้เฉยๆ จึงเป็นสิ่งที่ มันเป็นโดยธรรมชาติ เพราะว่าห้ามรู้ไม่ได้ เพราะนั้นการรู้ตรงนี้ ก็รู้ไปทั่วเลย ผลสุดท้าย ใครที่รู้ในการเป็นเช่นนี้ก็ก็มีผู้รู้อีก ซึ่งผู้รู้ซ้อนผู้รู้ แต่ว่าตัวตนมันไม่มี มันเป็นแค่ธรรมชาติที่รู้ซ้อนขึ้นมา เช่นว่าการ ได้ ได้ยินทางหู หรือเห็นทางตา ที่มีการรับรู้เนี่ย แล้วใครมารับรู้กระบวนการนี้ก็ก็มีผู้รู้ที่มารู้ในการทำงานของขันธ์ห้า แต่ก็ไม่ใช่ตัวตน เขาก็แค่รู้ รู้เสร็จก็จบ <coughs> รู้เสร็จก็จบ เพราะนั้นคำว่ารู้เฉยๆเนี่ยก็คือรู้ ตามความเป็นจริง รู้แล้วก็ไม่ต่อ รู้แล้วก็ไม่ไม่ไม่อะไรเพิ่ม ก็คือรู้เฉยๆ รู้เฉยๆ ภาษาของพระพุทธเจ้าก็คือสักแต่ว่า ซึ่งสักแต่ว่าเนี่ย แรกๆก็อาจจะอาจจะมี พยายามหรือลัก แรกๆก็คืออาจจะมีตัวตน แต่ผลสุดท้ายเมื่อ ธรรมชาตินี้ทำงานเดินเครื่องโดยปกติก็ความเป็นตัวตนก็ก็ไม่มีคือสลายไปเอง ความเป็นตัวตนมันไม่มีอยู่จริง เพราะไม่มีอยู่จริง มันจึงตั้ง หรือทรงอยู่ไม่ได้ มันแค่ชั่วคราวเพราะนั้น <coughs> ตัวตนนี้ก็ชั่วคราว ความรู้อะไรต่างๆก็ชั่วคราว เพราะนั้นอะไรที่ที่เป็นอย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นธรรมชาติที่ เกี่ยวเนื่องจะพันกับสังขาร การรู้นี้ก็เป็นเรื่องของสังขาร ถ้าพูดว่าเป็นเรื่องของสมมุติก็ได้ เป็นเรื่องของสมมุติ อะไรที่มันเกิดได้ดับได้เนี่ยมันไม่แท้จริงมันเป็นเรื่องของสมมุติ แต่มีธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่ง ซึ่งเป็นอยู่อย่างนั้นตลอด ก็คือ ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าการรับรู้ทางตาไม่ได้มีอยู่ก่อน ก็คือเพิ่งเกิด เพราะนั้นก่อนที่จะมีการรับรู้มีอะไรอยู่ก่อน บางท่านก็บอกว่าได้ยิน แล้วได้ยินแล้วก็เชื่อมไปถึงการเห็นเป็นไปได้ไหม มันมันได้ยินแล้วก็เชื่อมไปถึงการเห็น โดยมันติดกันเนี่ยเป็นไปได้ไหม เพราะนั้น ทำไมเราแยกออกว่ามีการได้ยิน มีการเห็นเพราะว่ามันเป็นคนละธรรมชาติ แต่ว่ามันไวในการเป็นไปตรงนี้มันเหมือนกับติดกัน มันเหมือนกับไม่มีช่องว่างแต่จริงๆมีช่องว่าง ช่องว่าง ของ รูปนามแต่ละแต่ละ รูปนามแต่ละชุด ถ้าถ้า ถ้าพูดถึงขันธ์ห้า ก็คือขันธ์ห้าแต่ละชุดมันมีช่องว่างอยู่ เห็นทางตาก็ขันธ์ห้าเกิดทางตา พอได้ยินเสียงขันธ์ห้าเกิดทางตาดับขันธ์ห้าที่เกิดทางหูเกิดเกิดเกิดมา เกิดมาแทนหรือเกิดต่อเกิดต่อแต่การเกิดต่อเนี่ยขันธ์ห้า ขันธ์ห้าชุดที่ที่เห็นเนี่ยก็ดับไป แล้วมีขันธ์ห้า ชุดที่ได้ยินเกิดตามมา ทีนี้มันจะมี อะไรแยกออกก็คือ คือมีช่องว่างแยกออกแต่ช่องว่างเนี่ย ช่องว่างเนี่ยมัน มัน เรียกว่ามันไว มันไวจนคนทั่วไปมองไม่เห็น ว่ามันมีช่องว่างอยู่ คือก่อนที่จะมีอะไรมันก็ว่างอันนี้ยกตัวอย่างบ่อยคือว่าง ว่างก็คือไม่มีอะไรก่อนที่จะมีนิ้วหัวแม่มือมันไม่มีอยู่ก่อน ทีนี้ เมื่อไม่มีก็มีขึ้น มีเสร็จ จากนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่นิ้วเดียวกันคนละนิ้ว แล้วมีอะไรแยกออกก็มีช่องว่างเพราะนั้นช่องว่างที่ที่แยก แยกสองส่วนออกเนี่ย ก็มีอยู่ มีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้น ทีนี้ นิ้วชี้กับนิ้วกลาง ก็มีช่องว่างอีก นิ้วกลางกับนิ้วนางก็มีช่องว่างอีกนิ้วนางกับนิ้วก้อยก็มีช่องว่างอีก แล้วมีอะไรเหลือ ก็มีช่องว่างอีกเพราะนั้น ทุกการเกิดดับ ก็กลับไปสู่ความว่าง เพราะนั้นความว่างตรงนี้ <coughs> ที่เรียกว่าที่สุดที่สุดของทุกข์ซึ่งเมื่อคืนก็พูดแต่ว่าไม่ไม่ได้เน้นอย่างนี้ เพราะเพราะฉะนั้นคำว่าที่สุดของทุกข์ก็คือมันยุติยุติรูปนามทั้งสิ้นเนี่ยเกิดแล้วก็ยุติเรียกว่าที่สุด ที่สุดของทุกข์ก็คือความว่าง ความว่างก็คือความไม่เป็นอะไร เพราะฉะนั้นทุก ทุกความเป็นไปของทุก ทุกความเป็นไปของทุกจะมีช่องว่างก็คือที่สุด เรียกว่าที่สุดของทุก ผู้ที่เห็นความจริงเช่นนี้ก็จะเห็นธรรม ตามธรรมชาติตามความเป็นจริงโดยไม่มีเราโดยไม่มีตัวตนเพราะนั้นการเห็นอย่างนี้ชื่อว่าเห็นธรรม เห็นธรรมตามความเป็นจริงซึ่งพระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำว่า ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง หรือถ้าถ้าถ้าจะเรียกว่า ยถาภูต ญาณทัสสนะ ยถาภูตังญาณทัสสนะก็คือ ญาณทัสสนะทัสสนะก็คือเห็น เห็น ญาณะก็คือรู้เห็น แล้วก็รู้ รู้อะไร ยถาภูตังตามความเป็นจริง <coughs> ตามความเป็นจริงก็คือเขาเป็นจริงอย่างไรก็รู้อย่างนั้นเพราะนั้นการรู้เห็นตามความจริงเช่นนี้ ก็จะเห็นว่า <coughs> ขันธ์ห้าเกิด ขึ้นเพราะเหตุปัจจัยก่อนที่จะมี ขันธ์ห้าก็ไม่มี พอหมดเหตุปัจจัยก็ก็ดับ เพราะนั้นก่อนที่จะมีก็คือมีความว่าง พอดับไปก็เหลือความว่างเพราะนั้นที่สุดของทุก ทุกขณะเลย ทุกขณะที่มีการเกิดแล้วก็ดับเนี่ยก็คือมีความว่างเพราะนั้นที่สุดก็คือความว่าง ที่สุดของทุกข์ก็คือความว่าง ถ้ารู้เห็นความเป็นจริงเช่นนี้ก็เรียกว่าเห็น ทั้งสองธรรมชาติธรรมชาติที่ไม่มีอยู่ก่อนคือว่างกับธรรมชาติที่เพิ่งมี เพราะเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเรียกว่าเห็นทั้ง ทั้งสิ่งที่มี แล้วก็สิ่งที่ไม่มี ความมีกับความไม่มีตรงนี้ก็ก็เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมา อีกเพราะนั้น <laughs> ผลสุดท้าย สมมุติก็ซ้อนสมมุติอีก ถ้าเห็นความเป็นจริงว่ามันเป็นแค่สมมุติว่ามีกับไม่มี ถ้าไม่ยึดอะไรและถามว่ามันมีอะไร ทั้งสังขารและวิสังขารผลสุดท้ายก็เป็นตัวสมมุติขึ้นมาอีกแล้วถ้าไม่ยึดในสังขารวิสังขารมันมีอะไรไหม มันก็มีความ ว่างถึงที่สุด เรียกว่าเป็นวิมุตติวิมุตติที่แท้ก็คือไม่ยึดไม่ยึดสมมุติสมมุติก็คือสมมุติขึ้นมาว่าเป็นสังขาร สมมุติขึ้นมาว่าเป็นวิสังขาร ถ้าไม่ยึดทั้งสองทั้งสังขารวิสังขารเป็นอะไรก็เป็นวิมุตตินั่นคือถึงที่สุด ถึงที่สุดก็คือวิมุตติ เพราะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นที่สุดของทุกข์เหมือนกัน ที่สุดของทุกข์ ก็คือวิมุตติ ที่สุดของทุกข์ก็คือความว่างที่สุดของทุกข์ก็คือนิพพาน ถ้าพูดตามตามสมมุติก็ว่าไปได้เรื่อยแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไร ทีนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ทำอย่างไรอ่ะ กับชีวิตที่เป็นไปก็ทำอะไรอื่นไม่ได้ผลสุดท้าย <coughs> ก็แค่รู้ เพราะนั้นผลสุดท้ายก็แค่รู้หรือรู้เฉยๆเพราะนั้นรู้เฉยๆก็เป็นที่สุดเลยที่สุดก็คือรู้เฉยๆเพราะทำอะไรอื่นไม่ได้ เพราะว่าขันธ์ห้าเนี่ยห้ามแม่เกิดได้ไหม เมื่อมีเหตุปัจจัยเขาก็เกิด พอหมดเหตุปัจจัย ลังไว้ให้ ให้อยู่ให้อยู่อยู่ก่อนนะมันดีนะ สมมติการเกิดครั้งนั้นรู้สึกดี การเกิดขันธ์ห้าการเห็นทางตาครั้งนั้นรู้สึกว่า มันชอบหรือถูกใจอยู่ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบดับ เขาอยู่ไหม เขาก็ไม่ได้อยู่เขาเป็นของเขาเองเขาเป็นอิสระ เป็นอิสระของเขาเองขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอิสระของเขาเองไม่มีใครเข้าไปควบคุมหรือ หรือก้าวก่ายอะไรของเขาได้ ส่วนพ้นจากขันธ์ห้าคือ คือวิสังขารเนี่ย <coughs> พ้นจากขันธ์ห้าคือวิสังขารเขาก็เป็นของเขาอีกเช่นกันผลสุดท้ายทั้งขันธ์ห้าแล้วก็ ขันธวิมุตติหรือวิสังขารเขาก็เป็นของเขาเองเพราะนั้นจะทำอะไรอื่นได้ไหม จะทำอะไรอื่นได้ไหมผลสุดท้ายก็ทำไม่ได้ มันก็แค่รู้หรือรู้เฉยๆ สรุปว่า ผลสุดท้ายก็รู้เฉยๆเพราะทำอะไรอื่นไม่ได้ เพราะนั้นก็ ถ้าเข้าใจเช่นนี้มันพอแล้วนะในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ต้องเรียนธรรมะอะไรมาก ก็คือให้รู้ว่ามันทำอะไรอื่นไม่ได้ เพราะเขาเป็นของเขาเองขันธ์ห้าเป็นเอง พ้นจากขันธ์ห้าเขาก็เป็นของเขาเอง <coughs> ทั้งสองธรรมชาติไม่ก้าวก่ายไม่แปดเปื้อนไม่ ไม่อะไรกันเลยเรียกว่าแยกแสดงแสดงความจริงโดย <coughs> โดยความสมสมบูรณ์ของเขาอยู่เช่นนั้น ถ้าเข้าใจเช่นนี้ก็พอเพียงแล้ว พอเพียงแล้วที่จะ อยู่โดยไม่ทุกข์ อยู่โดยเป็นอิสระเพราะมันไม่มีเรา ไม่มีเราแต่ ก็มีการรู้อยู่ เพราะนั้นบทท้ายก็แค่รู้แต่ไม่มีเรา หรือรู้เฉยๆรู้เฉยๆก็พอแล้ว ไม่มีอะไรพูดมากกว่านี้แล้วนะ <laughs> วันนี้ ก็เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ อาจารย์คนสิงห์มีอะไรเพิ่มก็ เพิ่มได้เลยนะ
สาธุครับไม่มีครับ ก็กัลยาณมิตรท่านอื่นก็มีอะไรสงสัยก็ถามพระอาจารย์ได้นะครับเชิญครับสาธุครับ
หยุด